ครับก็มาดูข้อที่ 47 นะครับ ตัวนำทรงกลมรัศมี 10 เซนติเมตรมีประจุกระจายอยู่สม่ำเสมอบนผิวตัวนำถ้าสนามไฟฟ้าที่ผิวทรงกลมมีค่าเท่ากับ5คูณ10ยกกำลัง6โวลต์ต่อเมตรจงหาศักย์ไฟฟ้าที่ผิวทรงกลมนี้ครับก็มาดูวิธี ทำกันเลยนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ สิ่งที่เขาบอกนะครับ อันแรกนะครับก็คือตัวของ รัศมีนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว r นะครับ เท่ากับ 10 เซนติเมตรนะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะครับ เราก็จะได้เป็นนะครับก็คือ 0.1 เมตรนะครับ ก็คือเอา 100 มาหารกับ 10 นะครับ เปลี่ยนให้เป็นเมตรก็จะได้ 0.1 เมตรนะครับ ครับจากนั้นนะครับสิ่งที่เขาบอกนะครับก็คือตัวของ สนามไฟฟ้าที่ผิวทรงกลมนะครับ ก็คือตัว E นะครับ มีค่าเท่ากับ5คูณ10ยกกำลัง6นะครับโวลต์ต่อเมตร หรือนิวตันต่อคูลอมนะครับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ จงหาศักย์ไฟฟ้าที่ผิวทรงกลมนี้นะครับ ก็คือเขาให้หา V นะครับ V ศักย์ไฟฟ้าที่ผิวนะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ เราจะหาจากสูตรนะครับก็คือ E นะครับเท่ากับ K นะครับ Q ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับเราจะแยกตัว R กำลังสองออก จากกันนะครับ เราจะได้ E ของเรานะครับ เท่ากับ KQ นะครับ ส่วนด้วย R คูณอยู่กับ R นะครับ ตรงนี้ก็คือ R กำลังสองเราแยกออกนะครับ จากนั้นนะครับ เรารู้ค่าของ V นะครับ V ของเรามีค่าเท่ากับ KQ ส่วนด้วย R นะครับ ฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับ KQ ส่วนด้วย R ตรงนี้ ก็มีค่าเท่ากับ V ตัวนี้ ได้เหมือนกันนะครับ เราจะแทน V ลงไปนะครับ เราก็จะได้ E นะครับ ตรงนี้ จะเท่ากับ V ส่วนด้วย R นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะย้ายนะครับตัวของ R นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปคูณกับ E นะครับ เพื่อหา V ของเรานะครับ เราก็จะได้ V ของเรานะครับ เท่ากับ E คูณอยู่กับ R นะครับ จากนั้นเราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือเราจะได้เป็น V นะครับ ก็จะเท่ากับ E นะครับ แทนลงไปก็คือ5คูณ10ยกกำลัง6นะครับ ตรงนี้ คูณอยู่กับ R นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.1 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอา5นะครับ คูณอยู่กับ 0.1 ตรงนี้ครับ ก็จะได้ 0.5 นะครับ ฉะนั้น V ของเรานะครับ จะเท่ากับ 0.5 นะครับ คูณ 10ยกกำลัง6นะครับ ทีนี้ในช้อยเราไม่มีนะครับ เราก็จะเลื่อนจุด ให้ 0.5 นะครับ ตรงนี้เราจะเลื่อนมา 1 จุดนะครับ เราก็จะได้ v ของเรานะครับ เท่ากับ 5 นะครับ คูณ 10 กำลัง 5 นะครับ เพราะว่าเราเลื่อนจุดนะครับ เราก็ต้องลดเลขข้างบนนี้ครับ ให้เหลือ 5 นะครับ เราเลื่อนมา 1 จุดก็ลด 1 ตัวนะครับ ก็จะเหลือ 5 นะครับ หน่วยก็จะเป็น โวลต์นะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นโวลต์นะครับ ฉะนั้น ศักย์ไฟฟ้าที่ผิวทรงกลมนะครับ ข้อนี้เราจะตอบก็คือข้อที่ 3 นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ5คูณ10กำลัง5โวลต์นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับเราก็จำสูตรตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เวลาเราหาสนามไฟฟ้าหรือศักย์ไฟฟ้านะครับ เราสามารถใช้ สูตรนี้ได้เหมือนกันนะครับ